เมื่อกี้พี่อสมบอกว่าเป็นปรูเป็นพนักงานพิสูจน์อักษรมาก่อน ผมทราบว่าอย่างคุณรงวงศ์สวรรค์เอ่ยคุณประกรณ์พงศ์วราภาก็เป็นปรูฟมาก่อนใช่ไหมฮะ
สมัยก่อนเนาะนักเขียนนะคะจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะพอจบปริญญาตรีแล้วเราก็มาอยู่อาจจะอยู่กองบก.หนังสืออะไรเงี้ยสมัยก่อนทุกคนนะคะนักเขียนรุ่นอาวุโสหลายคนเนี่ยนะพวก50อัพเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากการตรวจปรูฟเพราะการตรวจปรูฟไม่ใช่แค่คำผิดคำถูกอย่างเดียวนะแต่ว่าต้อง อ่านต้องมีความรู้รอบตัวต้องเป็นนักอ่านที่ ความรู้รอบตัวต้องดีต้องวิเศษภาษาไทยต้องดีนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใช้ วิชาชีพเดิมวิชาชีพแรกเลยค่ะตรวจปรูฟหนังสือเรื่องพ่อนะคะตรวจ3หน
ครับ อย่างน้องๆบอกว่าหัดเขียนมาฮะมีกำลังใจเขียนสารคดีขึ้นบันไดเลื่อนบ้างแล้วนะฮะเขียนไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงอ่านแล้วก็เอ๊ะมันดีไม่ดียังไงต้องปรับปรุงยังไงว่าควรทำยังไงดีครับ
นิดหนึ่งเนาะจริงๆแล้ว เวลาไปสอนเด็กเนี่ยนะคะ น้องๆหลายคนมีบางคนพูดเหมือนกันบอกว่าโอ้โหรุ่นพี่เนี่ย ก้าวมาได้ง่ายจังเลยเนาะโอ้ รุ่นหนูเนี่ย ก้าวมาแบบมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีประตูที่จะเปิดอะไรอย่างเงี้ยรุ่นหนูเนี่ยก้าวมาลำบาก ขอบอกเลยว่าไม่จริงเลยนะรุ่นตัวเองเนี่ยกว่าจะก้าวมานี่โอ้โหเรียกว่าต้องแสนสาหัสนะคะไม่มีหรอกนะคะเขียนเรื่องแล้วก็ มีแบบอบรมฟรี นะ จากคนที่เขาอาจจะเป็นนักเขียนอาชีพซึ่งอาจจะมืออาชีพหรือไม่ไม่รู้นะคะอบรมฟรีหลายค่ายเลยเนาะตอนนี้ที่เปิดแล้วก็เขียนแล้วก็ยังมีรางวัลนะโหบางทีบางรางวัลเนี่ย โอ้100,000 350,000 อย่างเนี้ยโหสมัยเราไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเติบโตมาจากความยากจนเลย <laughs> มันต่างกันนะคะก็ นะ ไม่รู้บางทีถามอะไรเริ่มลืมแล้ว
อ๋อ
<laughs> ความจำสั้น
ก็ เวลาผมเขียนนะครับ ตอนเขียนเนี่ย ให้คิดว่าดี ให้ชื่นชมตัวเองให้กำลังใจตัวเอง
ต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะ
ให้รางวัลตัวเองอยากกินอะไรกิน ชมชื่นชม มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนเทพ เหมือนคนมีบุญมาเกิดมาเขียนหนังสือมีความคิดดีจัง แล้วก็ทำงานไปครับ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้แหละค่อยมาดูว่า ไอเนี่ยเขียนไม่ได้เรื่องตรงไหน ครับคือสวมวิญญาณของคนที่ คิดไว้ก่อนเลยว่าไอ้ที่เราเขียนเสร็จเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ไม่ดี ต่อให้มันดี ดีมากๆแล้วมันก็ยังต้องมีอะไรที่ไม่ดี ก็เปลี่ยนมุมมอง ในการทำงานแต่ถ้าตอนเขียนเนี่ยคิดว่ามันไม่ดีเดี๋ยวมันจะ ไม่ค่อยอยากจะเขียนหมดกำลังใจ แต่ถ้าเขียนเสร็จแล้ว คิดว่ามันดีเดี๋ยวมันจะลำพองใจแล้วมันก็จะไม่เห็น โดยส่วนใหญ่แล้วงานเขียนเกือบทุกชิ้นนะครับ มันก็จะมีข้อบกพร่องอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะ ฉลาดปราดเปรื่องยังไงเราก็อาจจะ ผิดพลาดเผลอ พลั้งไปใช้คำที่ไม่ได้ใช้ ผมว่าหัวข้อวันนี้เผลอไม่ได้ผิดหรอก เผลอตั้งมาว่าเส้นทางสู่การเป็นนักเขียนมืออาชีพ ที่จริงไม่ต้องมีคำว่ามือก็ได้ พอมีคำว่ามือปุ๊บ ไปใหญ่เลยไปกับอีกเรื่องหนึ่งเลย ตัดคำว่ามือเดียวอย่างเดียวเนี่ยก็จะอาจจะง่ายมืออาชีพอาชีพเงี้ยครับไม่มันก็ไม่ผิดทีเดียวแต่ว่ามันอาจจะเผลอไป มีช่องว่าง เยอะผมว่าวิธีแต่ทีนี้ว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นหรือว่า จิตใจเขาเป็นยังไงว่า ถูกติแล้วจะรับได้หรือเปล่า คืองาน13ชิ้นเนี่ย ถ้าให้ผมชมนะผมชมทั้งวันผมก็ชมได้ แต่ถามว่าแล้วถ้าจะให้ติได้ไหม ก็ติได้อีกแหละ ติได้อีกทั้งวันเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราอยากจะ ฟังมันในมุมไหนครับ
พี่ขอพูดนิดนึงนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเนาะเห็นด้วยนะคะตอนเขียนเนี่ยก็เหมือนกับเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะนะคะไม่อย่างนั้นมันฝ่อมันเขียนไม่ได้เนาะแต่ว่าพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะโอเควางงานไว้แล้วก็ไปรีแลกซ์ไปทำอะไรสักโอเคสัก 2-3 วันสัก 4-5 วันก็ได้แล้วกลับมาอ่านนะคะคือค่อยหาข้อผิดพลาดเนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ย คิดว่าไม่ควรอ่านคนเดียวนะอาจจะให้เพื่อนฝูงให้ครู นะให้ใครเนี่ยช่วยอ่านหรือว่ายิ่งถ้าเป็นคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยนะคะ ให้ช่วยอ่านแล้วก็เขาก็จะให้ข้อแนะนำนะคะอะไรแบบนี้แล้วก็พี่ๆสังเกตเลยว่ามือใหม่เนี่ย คือมือใหม่ยังไงก็ยังเป็นมือใหม่นะ นะเขามีแววเขามีพรสวรรค์เขามีความสามารถแต่ว่ายังขาดประสบการณ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้คนอื่นนะให้ช่วยอ่านเนี่ยช่วยดูเนี่ยแล้วก็ชี้แนะเนี่ยนะคะมันจะทำให้งานของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นแม้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นด้วยทั้งหมดใช่ไหมคะ ถ้าเราไปดูงานที่เขียนแล้วเนี่ยออกมาแล้วเราคิดว่าเราดีแล้วเนี่ยแต่เมื่อผ่านการรีไรท์เนี่ยอย่างที่น้องๆเห็นแล้วก็น้องก็จะรู้ว่าโอ้ นะมันจะมีรอยหรืออะไรอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องน้อมรับคำวิจารณ์เหมือนกันนะคือบางที คนวิจารณ์ก็เป็นแค่คนหนึ่งเนาะแต่ว่าเราต้อง รับฟังหรือว่าอาจจะสมมติไม่เห็นด้วยก็อาจจะพูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ พี่พยายามบอกกับ น้องๆที่เป็นลูกศิษย์เสมอว่า คือคนเขียนสารคดีคนทำงานศิลปะต้องมีอหังการนะ นะคะเพราะว่าไม่มีมันก็เขียนไม่ได้แต่ว่าอหังการของเราเนี่ยขอให้แนบอยู่กับความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นนักเขียนสารคดีเพราะว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะทำให้เราไปได้ไกลแต่ถ้าเราไม่เชื่อใครเราแรงแล้วเราคิดว่าเราแน่แล้วเนี่ย <laughs> มันไปไม่ถึงไหนอะค่ะ
ผมว่ามีภาวะหนึ่งของนักเขียนหน้าใหม่ที่ผมว่าน่าเบื่อมากพี่คือเวลาเอาไปงานให้พี่เอางานให้พี่ๆวิจารณ์ให้ครูวิจารณ์คนหนึ่งบอกชอบตรงนี้อีกคนบอกตรงนี้ไม่ดีอีกคนบอกแก้ดีกว่าอีกคนบอกว่าดีอยู่แล้วพูด10คน10แบบครับพี่แล้วทำไงครับอย่างนี้ ตัวเราอ้าว10คอมเมนต์ไม่เหมือนกันเลยทำยังไงดีครับ
ก็ดีนะผมว่าดีออก ดีกว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีใครชอบเลย10แบบ10คนเลย